จักสัพคะวาตูอระหตูสัมาสัมพุทธสนัโมจักสัพคะวาตุอะระหะตูสมาสัมพุทธสุนัโมทักสัพคะวาตูอะระหตุสมาสัมพุทธสสะอะพุมาตุนาสันมาตุชาต ยาอกาตันีอาจจะาพจะเสนอพระัตย์มาูนาพระมาธาตุนุ่งสดใสเขาจะทาบารมีทีรราบู้ิพาทาและมดีกันลายดุวามใจอางบรราาันเป็นรูปรประจำปักันึ่คห้าข้ามลหนึ่งแตงม้ตอนกับพระทาี่มเทท่น้สาสเป็นลัสาว ตอน้บราเป็นุตบัยสัดจังได้ตั้งใจมามาเปนมลสัมทธบานอตาสน้อยองคสมุทรเศรษฐีนสีก็ในอสาสสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อตั้งใจให้เป็นทุกข์การผู้บราเั็นขุธบรยษัทตั้งใจมาทำบุญก็ดีตั้งใจมาไว้ก็ดีตั้งใจถวายทางก็ดีตั้งใจทรางเพรื่อก็ดี ทั้งี้เพจะเป็นอานิสงส์อหน่ปริบัติใจใหหลายที่เพิ่มจาความทุกข์ตวายกุ่าบรรดาทีู่สตจเื่อบโสดาบันการีโสดาบเป็น่ยการทคิดว่าการทีโสดาบันยากนเรื่องคนที่มีีในทีนี้ ท่านเราโสดาบันแปลว่าข้าสุนกระเสระพุทพานยังไงแปาว่าค่าบุตรคนใบอฏิบัติต้มเขาดูแลสาะนุพพานคือโสดาบันแล้วบุคคลนั้นก็มีโอกาสในการาปพุบาปเก่าๆทั้งหมดที sure so so ah ่ทำมาแล้วทั้งหมดจะมาจะไม่กลายเป็นโลกโลกกันได้การตายของโสดาบันอย่างน้อยไปสวรรค์ ตัวอย่างอีกสองตันในโลกถ้าบุญบีามเมตตาทกหมดก็เรามเอดแค่บงคนโซดาบันอีกสามขันหน่กันือหนจากสัตว์ตรนตัวโดาบันอย่างอ่อนเพื่อต้องเกิดเป็นมนุษย์สีบชาติเพื่อจไปนิพพานได้สองตัวหลังตัวละอย่างกลางจะต้องเกิดเป็นมนุษย์สามชาติจนไปนิพพานได้ สาสามเอรพุช e no so, ีมีบารมีเสวยสุนบสดาบันกระดับะวเวชุลีชาติพันธันได้เพราะว่าบรรดาพระพุทธัวยสัจฐาถ้าท่านบารมีบุญเสวยบาปันในกัปนี้จะเป็นสดาบันขั้งสัจสัตรงจิตใช้ก็ดีตัววังกุลละสามใช้ก็ดีเองาพุชีมึงใชยก็ดี ทุกคนไม่มีโอกาสจัดมาเกิดใหม่จดไปที่พันไม่เป็นราว่าก็เป็นโสดาทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าในกัปนี้ยังดูพระธเจ้าบางปอยู่ติองไม่ใช่ห้าองค์พระเจ้าองคกับนีมีสิบองค์อุบัตปไปแล้วสี่องค์นี่ว่าเหลือพวกอนอันองค์ท้ายใโลกแรกนะ ถ้าต่อไปก็จะมาอีกห้าองค์มีพรารามขึ้นต้นมีช่างประจาําอะไรกัอ,องค์ชายอีกห้ากองเรื่องพระท่านเป็นโสโดาบันแล้วปเปเ็นเจด,ดาปุโรดาเป็นนางฟ้าผึ่งลมก็ยังใช้เวลาไม่นานนาักพระเจาา้าก็สุนจากพรสออันมีคนที่เป็นโสโดาบันฑ์ปุโรดาเป็นนางฟ้านนผึ่งมดีเข้มดุรัาน้อยถ้าถามเป็นผ้ออาอะไรด้วย กงเที่เจ้าพระพทุทธเจ้าดูแห่จบเดียวา่าทุกหาอัปรนอุปนิสัยทันทีบริการปฏิบัติบรรดาเจาพระพุทธบาทจให้ทางเป็นของดีมีความจำเป็นต้องให้ถ้าเป็นปัจจัยเกิดปุโุหิตผลักปัยจคิตเนืยหาในบุิคทในร่างกายมีคิลต้องการสอนการรักษาสิ่งเปของดีถ้าเป็น,นอออปัจจัยเข้าถึงการ,ารง,ง,าาง,างง,าง่าย การมีฌานการเจริญภาวนาควมดีกันางๆพวมดีดีครางดีท่านไม่ใจเกิดปัญญาที่ที่น่ากล้าก็จะมาสอดาบันการเรียนรู้กรรมถานของบุคคลพุทธบิสต์มีสองอย่างีประเภทหนึ่งเจริญปัจบนประจบแบบธรรมดาธรรมดาานความว่าฉันต้องการสมาธิฉันต้องการรู้ศาสนา ถ้ว่าจ <escuela> ิตใจรู้ตักดูดโปร่งถ้าเราต้องการไสปไันคือตัดอันดับแรกเราต้องการระสมาปันถ้าปฏิบัติแบบธรรมดาธรรมดาแบบนั้นก็ยังไม่เข้าข่ายโดาปฏิบัติไมาว่าปฏิบัติตามแิบนแต่ว่าดีถ้าจิตทุสมาจีถ้าายในะาว่าสมาธิอย่างน้ก็ไปสวรรค์ ที่อย่างสูงสุดจะอยู่ตรงโลกเป็นผ่านย,ยังไม่ได้ทางนี้พ่ะเราที่ยังไม่เข้าเกิดแต่อริยมรรคอริยผลถ้าคนบาปเราพุทธศาสนาไ้ชนตั้งใจตั้งแต่วันต้นว่าเราจะเจอจะเจอเจะมาานวันนี้นนและเดือนนี้เราต้องการการเป็นบอาหาันต์เราต้องการทะลุผ่าน เพราะันดับแรเราต e, ัดความโดยเฉพาะในตอนต้นเราต้องการวสดาัรเม็นเตุก็ตั้งใจไปไหว้ข้าวารทัแนะนำพระองค์ทธเจ้าเป็นพระโลกเจีตอนนี้โสดาบันเนื้ออะไรบ้างเป็นของไม่นับถ้าโสดาบันคู่โสดาบันนั้นมีสามอย่างที่เรีว่าสโมยอดตัดเอิสามอย่างออกไปจากใจ เราก็ไดู้ะดาบันขันต้นถ้าดูจะมี15หังสูงถ้ากัดเอาโยซานใหจากใจปัวข้าีึ่เต้อง1 5 0แล้วมา10ด้วยอยากรู้สดาบันขั้นกลางถ้าตัดสองดสามมีระล้วสิ10เรียบร้อยไม่ต้องมีมาตังวังทรงตัวแน่นอนแต่กโสโดาบันขั้นเอกชีพขั้นสูงสุด เรือ ah so, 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 ัีนิบธรรมดาจะพุทว่าสัใเ้ถุกต้องอันดับว่าพระพิจารณาตรรมก่อนที่โรคภาวนาจะมีพิจารณาตามการบริกรรมถามมีสองอย่างภาวนาด้วที่จะเกิด้วยเวลาใดที่จิตนี้ได้ก็สัพเยสัยเวลาหน้นเราต้องการจิตเท่ เราต้กำหนดนี่เราไม่ใจเขาออกด้วยทำงานด้วยแต่ก่อนนี่องหนังเลยเมยก่อนก่อนที่จะาวนาก่อนที่จะพิจารณาพระพุทธเจ้าตรัสว่าพ้ะวันใดแหน่งไหนต้นพ่อเอมต่ตาเป็นเดาาือนจันทร์ทุกวันต้องทำยังไม่าวน,นานด้วยยังไม่พิจารณาด้วยก็นั่งปับเป็นวานปุกนั่งน,นยืนดิดเหมือนกันทำได้หมด ให้ตั้งใจแผ่ด้วยตาเป็นแจักรวาลทั้งฟคุณมีความรู้สึกว่ามนนึกก็ดีใส่ก็ดีในโลกนี้ั้งหมดเราจะเป็นมิตรดีทท่าสัจโลกทั้งหมดเราจะไม่เป็นตัวกับใครเราจะมีความสงสารเพื่อการสงเคราะห์นี่หมายความว่าสงเคราะห์ยวัตถุก็ดีสงเคราะห์ดยวาจาดีสงเคราะห์ยกายที่สงจธรรมดี เราพากันเรียนนี้จังเราเขาไข่ข้องเราจะสงเคราะก็มีความสุขถ้าหากว่าเราจะไม่สามารถจะทำได้จิตสงสางก็ยังมีออันดับแรกองค์พระเดชองค์โรูให้ทำอย่างนี้ก่อนเมื่อจิตเราคิดว่าเราจะเป็นนิตย์ดีเขาคนในดสัตย์เหมดอารมณ์จิตก็เป็นสุขอรารมณ์จิตก็มีความเยือกเยิน หลังจากน,นั้นก็ผลัดรูบนหัวใจพอออกอุทึงกายยังบปินทายะตั้งกายให้ตรงดำมองจิตเห้มัน่นก็มาดู้ลงห้ใจขอออกห้ใจเข้าดูอยู่ห้ใจออกให้ใจเขา้าให้ใจออกดูอยู่ห้ใจออกให้ใจเขา้ายาวเส้นก็ดูอยู่ห,ออหลังจากน,นั้นก็ภาวนาตามอัติยาสายัยจะภาวนาแล้วก็โตก็ได้สมมาจะหั่นก็ได้นามาภาทัก็ได้สิจุขโตก็ได้ อะไรก็ได้ทุกอย่างการภาวนาก็ดีกรู้ลมหายใจก็ออกมันก็เป็นการทำสมาธิขณะใบที่รู้จิตรู้ลมเข้ารู้ลมออกเวลานั้นจิตเป็นสมาธิอย่างนานๆก็สติขณะใบรู้คำบรรนาเวลานั้นจิตเป็นสมาธิแบบคำบรรดาธรรมะสมาธิเขาเรียกาการตั้งใจนะตั้งใจมั่น เราตั <qualquer> <S <S ้งใจรู hmm? ้อยู่จุดนี้เราต้องการรู้จุดนี้เราต้องการรู้ลมเข้าเราต้องการรู้ลมออกจิตจะรู้ตามขณะไดวิจิตรู้ลมเข้ารู้ลมออกวันนั้นวันนั้นวิจิตสมาธิจิตว่างใจจิเเองเพราะว่าเราต้องการภาวนาว่าอย่างนี้การภาวนาเนี่ยอยู่ความสัญตั้งให้มันเช่นว่าภาวนาว่าพุทโธให้อยู่ยู่แค่พุทโธ ยางให้ันลงเรื่อนทําโมสังโคลทํารื่องทําโมสังโคลเรืตอทุ่สิบสงาต้องบังคับให้อยู่แค่พุทโธให้ใจเข้าเรื่องอย่างพุทโธให้ใจออกเรื่่พุทโธให้ใจเข้าเรื่ย่าพุทโธะใ,ใจออกเรื่องุทโธถ้าทรงอยู่อย่างนี้ทุานม่ควนจะไม่นานใช้การเวลาไม่ตนองยางครับ ตัวอย่างเ่นเราจะได้เวลาหกสิบนาทียี่สิบนาทีสามสิบนาทีหนงชั ne ่วโมงอันนี้ไม่ควรเพราะเรายังเป็นผู้ฝึกแตั้งใจภาวนาดรวยเราไม่ใจจอแค่อารมณ์สบายเพราะว่าไอ้จิตของเรานี่มันคบกับความทั่วานานจาอารมณ์พืสร้างชีอยไมัคบกันมาตั้งหลายหลายสองชาติ ดีอยู่ก,ยก็อยจะกงคับให้มีการทรงตัวทั้งวันทั้งคืนทั้งสองอุโมะอนุโมได้เป็นธรรมบาของจิตขนาที่เราดูแลให้ใจเขาออกจะดีงายในสักนาทีหรือสางนาทีจิตมันก็แลกไปหาบราเองเมื่อเรารู้ใจหันกลับสกลับจะมาใหม่เริ่มต้นใหม่ให้ใจเข้าก็ใจเ้าจะจะออกโคใหม่ได้หน่อดหนไมันก็ไปแล้ว อะไรน,นก็ช่างมันจับกับขบวนใหม่ต่อเมื่อมันเพื่อสร้างจริงๆทวายๆจงโลกอยากนีใจสบายสบายโดูวิทยุดูโดยทรงทักกันนั่งคุยกันนอนนอนคุยกันอาณาจัารความสุขขณะเด,ดที่เราทำได้แล้วเวลานั้นบนสรงตัวอยู่ก็ถกอยหลังวันนี้ทำได้แค่นี้วันนี้ทำได้สองนาที บนสองนาทีก็สองตัววันรุ่งขึ้นทำได้นาทีเดียวไอ้สองนาีมันอยู่แล้วต้องอีกหนึาทีด้วยก็สองตัวอยารู้ว่าสณะใดที่จิตฟู้ัวใจเขาหใจออกผู้ทำให้มาเวลานั้นจิตว่านจะยินเหต็เราก็าเข้าเคาะกินเด็กเอาไปทีละน้อยเดือนน้อยๆที่เล็กๆห้นเล็กๆหินใหญ่ที่ไม่มีบคนเินแท้แ็ง ถ้าเราจะยกชุ่มัน่อยทีเดียวทั้นลูกยกขึ้ใไม่ไหวต้องค่อยๆแคะครอบไปน้อยๆนยถ้าครอบไม่หมยุดเพื่อมือทำไม่ะมัติอย่างรู้ไม่ช้าไม่นานานากกินกึ่งจะกลับไปต้องกลับมนานักข้าว้วทุกครั้งล่างข้างล่างขาดข้างบนตลอมีสภาพฉันใดไม่กำลังใจว่ากำลังกังกังางสมาธิก็เช่นเดียวกันยาสื่อ่าอยาสื่อ่างกาย ถ้าจิตใจท่้งสร้างเกินไปเลิกเพราะว่าจิตใจกระสัระสายเกินไปเลิกร่างกายทนทุก์ทรมานไม่ไหวท่านนั่งทำไม่ไหวก็นอนนอนทำไม่ไหวก็ยืนยืนทนไม่ไหวก็เดินแต่ทั้งสี่อย่างนี้มันไม่ไหวกันเลยเล่กลสุดต่างรยาหลังดีอันนี้เป็นการขึ้นต้ขนของการกำลังกรรมฐาน,นด้วยกปกติทำงาน ต่อามาถ้าเราต้องการเป็นพระอริยเจา้าให้ตั้งใจเลยทีเดีว่าเราจะเลยสมาธิวันนี้จะขึ้นใจนาก็ดีจะพ่ายมาก็ตามเราต้องการเป็นพระโสดาบันตั้งจุดให้แน่นอนว่าเราต้องการเป็นพระโสดาบันถ้าโสดาบันก็จะหมายจะยังไงถ้าโสดาบันตัดสัตย์โยติษา ยืนยันว่ามีสามชั้นนามาโศดาบันหะอย่างอ่อนที่เรียกว่าสัจจะสัตตุงต้องบำเพ็ญบารมีอจฉาชาติจปณิพันธ์อย่างกลางด้วยโกรังโกละต้องบำเพ็ญบารมีอีกฉาชาติไปณิพันอย่างเอกที่สุดอย่างสูงสุดคือเอกเอวานิสีต้องบำเพ็ญหนึ่งบารมีหนึ่งชาติปณิพันธรทุก่าตามแบบ อันนินีการเจริญโส,สดาบันก็ต้องการอย่างยัง,ย,งย่างอ่อนก่อพตาอการตัดสัญญาณเมือนกันขึ้นศกงสกายญติจิแตแปลวา่ากายญาิจิแตแปลว่ามีความรูมม้ร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีนร่างกายไม่รู้งกายม,ม,ม่ในเราแปลว่ามีสอนตัดวิธีิฉาค้อความสงสัยด้ความมีและอาศัยประสมาทัมา,ากรธรรมะระอนสอ์ ถามาลทีะประจับปรมาสต้าสาสุดท้สุดครับพระวาส่องสูห้าบวสุดงงส่องริงสุทวิสุดพระส่องสูสามวายยี่เจ็ดเทริสุทธ้ิ์เร้าวายยี่สจ็ดสุด้ 4, 2, 3, 2, 3นี้อาจจะพัานไ,านานไ่ได้ที่สมานในไ่เปุนไยักาวันดูควสองสองวันฉันต้องใจใจก็ต้องได้ยังไงคือสดาบันยากไหม ต้งมีสมาธิขนาดไหนไอ้นักวดสมาธิ่ยมันไปไม่ถึงไหนดีไม่ดีโบรานญี่ปวันนี้ฉันนั่งดึงสองท่านั่งสองเท่าฉันนั่งสามเท่านั่งวัดสมาธิพอว่าสมาธิเรืกอแล้วก็ทำบาปได้ทุกอย่างก็หกวัดไก็ได้ขาดใส่ก็ได้นักงัตก็ได้รู้จุกเล้ยงการก็ได้มันก็เลยดีของโบายปุ่ ผู้สมาธิของเราต้องเป็นสมาธิดียังเม่โสดาบันก็ดีไม่สุทคาคามีสมาธิไม่โสดเขาเชื่อสมาธพรี่งแค่ธรมชาตก็พอแต่สรมชาติเป็นยังไงก็ไม่จำเป็นต้องคิด่าิงอะไรเราคิดตรง้เราจะตัดสังเกตชาติะลดขาดไปส่งยอดข้าวพนมพ์ดีกว่าพระพุทธเจ้าจะบอว่าเขาโสดาบันก็ดีไมะสุยาคามีก็ดี มีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยแต่สิขปุถุสุขอันนี้ก็จังพอดีนะเขย้ำอีกครั้งหนึ่งแต่เราโสดาบันแล้วมีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยจะมีสิขปุถุสุขเมื่อตั้งใจเพื่อความเป็นโสดาบันอันดับเลกแล้วก็ตั้งใจชิดเพื่อการของเรา ร่างกายเขาบอกคนอื่นว่าต็นก็ดีใส่ก,ก็ดีทั้งหมดที่เกิดมาในโลกน,น,น,นี้มันต้องตายร่างกายพว้เรามีความจำเป็นจะต้องตายพยุตะตั้งใจอยู่สาานนัจหนจยิ่งญาอายางดีญาณที่ถิงครั้งที่ญาณดีมันก็ต้องตายไม่มีใครพ้เจากความตายแต่ที่ว่าความตายจะมีจะความอะไร อายุหกสิบอายุเจ็ดสิบอายุแปดสิบอายุเก้าสิบอายุสิบว่าปีอันนั้นไมู่กให้มีความรู้สึกว่าสมมติว่าวันนี้เราอาจจะต้องตายก็ได้ตารทบาลีที่แต่ว่าธรมาดีนะสัรรารีข่านี้เป็นไรถ้าท่านอะไรก็ยังทำไม่สมาธิจพียงพอจึงอยากบำมารีชีวิตคิดว่ารุนี้เสียตายมาดูนิยสี่ตายไม่ถูกเล้วคิดว่าวันนี้อาจจะตายก็ได้ ้าเราคิดอย่างนี้ท <subjects 195 2> like you know? so ุกวันตื่นทุกเช้าคนมาคิดว่าวันนี้เราอาจจะไเห็นสาอาทิตย์ไมหรือสารที่เราเราอาจจะอาจจะไม่เห็นความมืดสาตจะตาก็ได้สร้องสร้างความดีไว้ขาไปเข้ามาไปก็ดูความรู้สึกวันนี้ว่าอาจจวันพรุ่งนี้อาจจะไม่เห็นไม่เห็นสาอาทิตย์าอย่างใดก็ได้อย่างนี้เรื่องต่างจังกายันที่ติตัวแรกพระโสดาบันแล้วเป็นพระโสดาปฏิมาก ถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าโสดาปฏิมากรล่นจิตข้อที่สองเรามีความเคารพในพระพุทธเจ้าเนพระธรรมในพระอริยสองอย่างแท้จริงไม่สงสัยในความมีของท่านสำหรับพระเอาเฉพาะพระอาริยเจา้าถ้าที่บวชจะมายังไม่เป็นพระอาริยเจ้าเราก็เคารพใจว่าวทระประเภทนี้ไม่แน่นคะรับ ดีบ้างเลวบ้างดีดีน้อยเลวมากต้องคือพระอริยเจ้านวระโสดาไปขึ้นไปแต่เราไม่โสด้วในความดีของท่านต้องโสดาบันไม่สร้างความลีแล้วยอมรับมาถือด <It> ้วยความ training. จริงใจพระพุทธเจ้าบารีธรรมบัณฑ์บาีพระอริยสงฆ์บาดีถ้าจิตใจเราด้มีความไม่ครงอย่างนี้ ท้าเรียกว่าโสดาพระโสดาบฏินักเข้าขันกลางอย่างนี้เป็นโสดาบฏินักแล้วมก็ต้องเกียร์ถ้าถึงอันนี้ไม่รู้จักันไปโน้กก็ได้สังเกียรไปได้ใจจะสนามด้วยผมตอนมาขั้นสุดท้ายศิลปจฺจัจฺจตจฺจาจฺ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 จิสฺจฺให้บริสุจฺิฺ ซึ่งจื่อว่าสีขาแบบห้ารการเราจะไม่มีการบุร่องก็จะมีรมส่งตัวบริสุทธิ์บดบางเพราะว่าขณะใดถ้ายังเผลออยู่บางครั้งยังเผลอยงกัดเอามือเข้าไปลูบยงแรงินไปยุงตายเจตนาไม่มีสิ่นไม่ขาดแต่ยังไม่ระโสดาบันแท้ยังไม่รวนโสดาปฏิบัติปฏิบัติผล ยังเป็นประสดา,าตันปฏิมัติทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ายังเผยถ้าบางเองเิยเจตุคติเราไม่มีความมั่นคงยังมันกัดค่อยๆลูบนวดน,นิ้แต่เนวดแต่ยัาหาง,ง,ง,งห,าหาา่างยุงยุงปัญหายุงปัญกาะถึงยุงก็หนีไปจนลังใจอย่างนี้ทรงตัวชื่อว่ามีสิ่งไม่สุดครบถ้วนเอาทุกข้อนะ ยกเลืยยเปอย่างไรางหนึ่งถ้าเรายังมีความรู้สึกว่าชวาเราจะตายสามมนึะโภพว่าตังะจสนงหาคนสามสองถึงห้าในสุขเราต้อาางระวังต่อการเดินไปไม่เห็นสัตว์เหยียบสัตว์ตายไม่มีเจตนายังข้องไปไม่เห็นสัตว์เล็กเล็กสัตว์ตายก็ถูกไปมีเจตนาก็ยังขาอไปถูกคนเดินมาตายไม่ไปตั้งใจยัง,งไม่สิ้นไม่ขาด คือไม่าขาดจะทำมนโสดาบันเพราะไม่ตัออง้งใจสิ่งทุกข้อต้องตั้งใจตอนนี้เ่อทุกคนตัดสงโยอสารด้วยพุทวนท่านยังไม่ได้เรียอดาบนแท้ต้องดวารมณ์เมื่อจิตตัดสิยดสารด้วยทธวนเวลาทานคิตจะเข้าถึงโสดร,รบุญ,ญานคําว่าโสดาบุญยานก็ไมควา้าดูไม่ระวางโลกิยะกับโลภะ เันก็ลำลางเล็กๆแต่ยืนชอ้อยู่อยตอนนันเป็นพระโสดาบันตอนนี้ยังเป็นโลภีนใสขาสองขาคล่อมดังสองข้างยันด่เร่อ่ะโผลระโผจะเป็นพระอิยะก็ไม่ใช่จะเป็นบุถุนชนก็ไม่ใช่มันข้อมันณระหว่างที่ข้งอกง,ขงกันอยู่นี้จิตจะมีความรักพระนิพพานเป็นอารมณ์มีความต้องการอย่างเดียวสินิพพาน รยังพูดว่าสวรรค์ดีนรกดีกดู้ว่าไม่ดีฉันไม่ต้องการฉันต้องการผ่านแต่การธรรมหจิงต้อเป็นประการปกติพระโสดาบันยังไม่ต้องแยกผู้เกิดยบผเมียคนยังไม่แต่งอะไร,รก็แต่งงานได้แค่ถึงห้าปทสุดอล้นี้าจิตเข้าถึางขั้นเด็ดขาดตัดโลภเอใสาท่า้ายกท้าเวรังสั่งนั้นทั้งหมดเดี๋ว่าโสดาบันเป็นโสดาบัน ผลขันต้นถ้าจิตเขารู้ึงว่าโสดาบนับนเป็นผลขั้นต้นตอนนี้อารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งมันจะเกิดขึ้นนั่นคืออารมณ์รัมดาปันรักติพันยังรักอยู่ชอบใจอยู่เฉพาะนิพพานแต่วันธรรมดาโลเมเกิดจะมักเกิดเบาๆไม่น,าน,มนานนักไม่นานได้นักการถูกด่าถูกว่าถูกตำหนิขนาดนี้เราเคยเจอสวดมาก แต่ว่าพอถึงตัโสดาบันอัจไม่พอใจบ้างจะมีจบน้อยความไม่พอใจน้อยลงจะหายเลยเพราะ่าโสดาบันยังมีความรักในระหว่างเพศจะมีความรักโสดาบันแตว่าเขาไม่ได้แั้งตัวเพราะว่ายังต้องครองเรือนพราะโสดาบันยังมีความอยากร่ำรวยเราต้องการร่ำรวยยังขวางเกิดงนีสิ ก็ไม่ได้มอบสินห้าพระโซดาบันหนงมีความโกรธจะโกรธนิดหนึ่งเดี๋ยวก็หายพะโสดาบันมีความหลงในชีวิตทีอแต่งตัวอย่างแต่งตัวสวยอย่างเป็นนั่งอย่างเป็นนี่แต่ต้องว่าไม่รู้ความตายต็องว่าว่าการลงโซดาบันทุบรรดาเทวผู้โดยสารหลายเป็นขอไม่ยากถ้าเราจัดไอ้ยากเรื่องคนไม่รู้เรื่อง ว่าครูมันไม่เป็นเรื่อง,งเราวา่าสาสิน็มาจะนานเครคิดไหมว่าเราต้องการเบญสวดดาบันเราขอพระพุทธเจ้าดูองพุทธทางสางพระชาวิเขเจาขอเพระพุทธเจ้าเป็นที่พุ่งไปทำเป็นยี่ปุ่งมสองี่ปุ่งเราเคยคิดว่าเรา,าต้องการเบสวดดาบันเรา,เรา,า,า,รมาไม่ได้คิดเราเป็นสมาธิกเราเกือ,อบตาย ต่างชาแน่นต่างชาแน่นนั่งแบบนั้นนั่งนี้จะไม่ทคงคิดว่าเราจะเป็นพระสบดาบันอย่างนี้เรว่าจะเป็นบัตรเปล่าการทำอย่านั้นยังเป็นยุทธาิยาภูมิก็จิตใจไม่แน่นอนต้องมุ่งเฉพาะอตวการโยโดยถานการทำบุญกรณีเราต้องการประสบดาบันอย่างวันนี้ที่ท่านมาทั้งการกลาวนั่ตมุตกศะแสดงนิพพาโคตังพุทธเจ้า ในการดี่เราพุทธังสนากระชามิธรรมสนากระชามิสังฆังสนากระชามิเขาเจ้าเขาต้งรู้ว่าเจ้าไปดนบดึงเขาต้องมาทปดิบดึเขาตงงระอธิษ์านดึอย่างนี้มันเป็นรโสดาบันไปมักแล้วแล้วเราไม่ได้คิด่อยเราไปก็หลังไปไม่ใช่สดาบันต้องตั้งใจว้โดยเฉพาะว่านึงในชีวิตนี้เราต้องการมาโสดาบันเป็นขั้นต้น อันดับแรกเราไม่ยิงผ่านตายถ้าตายต้องนึกทั้งตอนเช้าละตเย็น,นวันนี้กล่าวมาแนละ้วการนีสสเราจมีความเคารพพระเจ้านพระธรรมในพระอริยเจ้าด้วยการจิง,นะงจใจใการนิสานเราจะทรงสิขให้บริสุทธิ์ชาพาะสุขนห้เราต,ตั้งใจรักษากระนั้นแหละว่ามันบา้างเสือบ้างถ้าลืมบา้างเสือบ้างจะเป็นโสานดสาบันปฏินัก แต่ไม่มีการตั้งใจยจะทำถ้าสินห้าไม่ดื้อไม่เถื่ม่ส่ตัวเองเป็นประสฉดดาบปฏิผลแล้วค้าว่าปฏิปนก็จะเรตอนการกป็นปรกติยานเมื่อสองสิบห้าวันจิ์แล้วเราก็ตั้งใจต้องการจบอยู่คือปนิภาน,นหลังจากนั้นจิตยอมรับนักสืธรรมดานั่นคืตโ,แลแลต,โตัวเยนั่นคตัวเขาทีเกิดมาในโลกนี้รูเรื่องไม่ส่งติทางก็ไมมี อะไรไม่เกิดขึ้นที่ไม่ชอบใจเราเราเคยไม่ชอบใจแรงอย่างเราชอบไม่ชอบใจแางลงเราปวดเบาลงเพราะว่าหายเร็วจะได่ถูุต้าดยบันดาเจะาพุทธบริษัทต่างๆเวลาบอกเป็นอย่างสามสิบนทีได้แแรกว่าขอลาจากเขาคายสสวัสดีพัฒนะเมืสงคนชนบุรีคนๆดวงมีดยรันดาเจ้าพุทธศาสนิกจนรู้รับจางทุกท่านสวัสดี